นั่งนั่งอธิบายเลยอ่ะ ว่าคนจังไรกำลังจะยิง
เฮ้ย ต่อไป
เดี๋ยวกล้องมันพังหรือเปล่าวะ
ทดสอบ
เบียร์มันบานเปล่าช่วงจังหวะมันออกไปบานเลยหรือเปล่า
ไม่เบียร์ยิงจ่อเลยงานเนี้ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวมา
กระสุนจุดสี่ห้าลูกปลาย
กลัว
เครื่องอีกเท่าไหร่อ่ะเมียอยู่ด้วยนะเว้ยเฮ้ย
ตอนนี้นะครับเอายังพี่
เบียร์
ครับตอนนี้เรากำลังจะทดสอบนะครับกระสุนจุดสี่ห้านะครับเป็นลูกปลาย นะครับเป็นลูกปลายเราจะดูความเร็วว่าความเร็วเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ยิงในระยะแค่นี้ กับเป้าที่เป็นขวดน้ำว่ามันจะแตกสวยงามขนาดไหนนะครับ
ไม่รู้เราเคยยิงกันไปแล้วนะ
เดี๋ยวจะลองป้อนดูก่อนนะครับว่า
ไม่แต่ไม่ได้วัดเนี่ยผมยิงกับเบียร์แล้ว
แต่ผมผมไม่แน่ใจว่า
มันสามารถป้อนจากแมกกาซีนเข้าปืน Kimber Pro Match ได้ไหมนะครับเราใส่ไว้นัดบนนะครับแล้วก็ใส่นัดใส่กระสุนที่เป็นลูกจริงเอาไว้
ขนาดไอ้นั่นน่ะลูก ลูกเอ่อสามแปดอ่ะ ไอ้
ด้านล่างอีกเจ็ดนัด
มันจะเป็นสีสีฟ้า
ฟ้าฟ้า
น้ำเงินน่ะเออ ว่ามีอยู่
สามารถป้อนเข้าไปได้นะครับ
ใช่ครับ
พร้อมแล้วนะครับ
พร้อมแล้วครับ
ครับ กล้องพังนะครับ
เฮ้ยโอ้ยร้อยอ่ะหกเจ็ดร้อยอ่ะพันกว่า
โอ้ยพันเลยอ่ะ พันเลยโอ้ โอ้
พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
โอ้ย ได้ได้ ว่าแต่หกเจ็ดร้อย
เนี่ยหนึ่งหนึ่งเก้าเก้า
อีกนัดดิ
มัน มันพอยิงไปแล้วนะครับตัวปลอกกระสุน กระเด็นออกไปนะครับเราปลดแม็กออกมานะครับ กระสุนป้อนเข้าไปในรังเพลิงได้ปกตินะครับ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ขวดกระจายเลยครับ